สบายดีเด้เอพ่อแม่พี่น้องเอฟฟังไทยฟังลาวยินดีต้อนรับก็บสู่สองของติ้งตุกคนนะกาสบายดีทานผู้สมบรทุกทานทุกคนซึ่งมือนี้ <c oughs> กําลังจะไปเรียกทุกคนเนาะกำลังจะไปการเพราะว่าบ่ดด้ลงคลิปส่งมือดีๆเนาะเพราะว่าติ้งคอฮะนะมันยัง ยังเจ็บอยูรอกองย่งอักเสบเนอะติ้งก็เลยว่าบอสามาต้องว่าอาอคิปลงได้ไหนจังอาอคิบลงสุดเนาะเพราะว่าให้ไปส่งมือดีๆเลยเนาะก็มีเอฟซีทักทายเข้ามาว่าเป็นยังคือไปเห็นลงคิปเดะนะเนาะซึ่งติ้งบอสบายเลยคนเนะาะอาคิปตอนนึงเอาลงท่นก็อาการ <c oughs> ก็ดีขึ้นแต่ว่ามันยังอ,อักเสบยู่งคอเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ให้มันดีขึ้นไล่แล้วนะเนาะแล้วกก่อนจะไปเห็ุเียงมูนิติ้งก็เลยว่าอญาติาเวลามาอาคิปก่อนเนาะทุกคนเนาะ ซึ่งมีเรื่องราวเรื่องหนึ่งเนาะเป็นครอบครัวอยู่ทางฟังลาวทุกคนเนาะเป็นเคสทีว่าอ่าหน้าสงสารเลยทุกคนเนาะเป็นเคสที่แบบดูโตนทุกคนเนาะซึ่งติ้งข้ออนุญาตเอ่ยซื้อเนาะคือไอปอนอ่าไอไอปานทิปนาทุกคนเนาะซื้อเพื่อนเป็นไอปอนปานทิปเพื่อนเป็นหัวหน้าครอบครัวเนาะซึ่งเพื่อนได้ออกมา ซีเจงและการได้ออกมาประกาศตามห้าเมียนอะซึงวันทีสาวเปดนอะเพิ่นได้ตามห้าเมียนเะพิร์นโนะวาถ้าผู้ใดพบเห็นเมียนอะให้ติดต่อบอเซ่ห้าเพิร์นอ่าเพิ่นออกมาวาว่าเมียนะห่านออกไปรงลูกไปโองเรียนนอะตอนเ้าแล้วบกกลับมาเหือนเลยทุกคนนอะถ้ำทีถ้ำน้องหรืยว่าถ้ำม,มูคูกับบ่มีพระเฮียนซึ่งภรรยาของเพิ่นท่านกับบไดเอาโทรศัพท์ ติดตัวไปนำโนก็นเลยว่าเฮ็ดให้อายปันทิพย์เพนันติดต่อเมียเพื่อนบ่ได้ยฮะนะแล้วก็ฮอดวันทีสาวเกากับโบเห็นกำเหินน้องซ้ำสิบกับโบเห็นกับเฮือนจนซ้ำสิบเอ็ดกับโบกำเหินจนฮอดวันทีหนึ่งเนาะจนฮอดวันทีหนึ่งไอเพื่อนทันได้ออกมาเล่าเนาะว่าทั้งมดทั้งมวลที่ว่าเมียเพิ่์นนี่ปะลูกเพราะว่ามีลูกนำการทรงคนเนาะนี่ปะลูกปะผั้วไปนี่เพิ่นบ่ได้โทษเมียเพิ่นจักคำเลยทุกคน เพิ่นโทษโตเพิ่นเองเนาะไอปานโทษตัวเองเนาะว่าที่อ่าตัวเองบดีพอละกะเมียจึงหนีออกจากไปแต่ว่าไสา้เหตุเมียที่นี่จากเราไปนะทุกคนมันมีไ่ไส้เหตุแต่บางคนก็คิดว่าเป็นยังเนาะอยู่นํากันจนฮอดสิบปลายปีสิบห้าปีแล้วเนาะมีลูกนํากันส่องคนเหอนก็เป็นเหอนดีเหอนงามแล้วเนาะทุกคนเป็นเหอนเวลางามเนาะห้ากระตังแล้วไมๆ่ๆห้าขึ้นเหอนใหม่ซื้อเนาะแล้ว เป็นยังคือหนี้จ้าขนนะแต่ว่าไอ้ปันทิพย์มีลายคนอาจจะงงว่าอ่าเราเป็นไผ่เนาะึ่งติ้งจะแนะนำนิดนึงเนาะไอ้ปันทิพย์เพิ่นเป็นคนที่ว่าเก่งอ่าทางด้านไอทีเนาะเป็นคนที่ซอยแม่ค้าออนไลน์สาวข่าอยู่ประเทศลาวที่ว่ามีบัญห้าเรื่องระบบเนาะเฟซบุ๊กทึงแฮกบอหรือว่ามีวิชาซีดแบบว่าโกงเงินโกงอย่างจังสิฮานะเนาะแบบว่าไล่ ไล่ไข่เคืองไล่สดยังบได้บฮนะานาไอ่นจะเป็นคนเกยไข่ให้นะ้องเพราะว่าอาอาปันทิปก็เป็นที่เพิงเคราะเมค้าออนไลน์อยู่ในประเทศลาวก็ว่าได้เนาะคนเนาะซึ่งเมค้าทีทุกคนเนาะทีค้าไขยดัง้วกาค่าไข้ได้ทุกทุกมือไล่สดทุก,ท,กทุกมือหนาเนาะเป็นเพศที่ว่ามีคนหูจักล่ายนะซึ่งผู้ดูแลกับเป็นไอปันทิปเนาะแล้วก็แล้วฮามาเวาต่ตทุกคน เมียเพิ่นนี่จากไปฮะนะเพิ่นติดต่อห้าไพ่บอดายเลยเนาะท่ามไพ่กับบบมีไพ่หูจกจนกว่าวันที่หนึ่งเรามีคนั่นโบกเพิ่นเนาะว่าเห็นเมียของเพิ่นนั่านเข้าไปประเทศไทยเลียวแต่ว่าเมียเพิ่นก็ติดต่อมาห้าลาวเนาะน่าจะใส่เบอร์ทูประเทศไทยเนาะเบอร์ทูฝสังฟังไทยแล้วก็อ่าติดต่อมาห้าลาวเนะาะอ่ไอปานที่เป็นก็ท่ามว่าเจ้าไปอยู่ไซเนาะเพราะว่าครอบขัวเป็นห่วงฮะนะแต่ว่าเมียเพิ่นก็ได้ต่อว,ว่าว่า เคยลมอายเธอหนึ่งแล้วฮะเนาะซึ่งเรื่องฮะเนาะเมียเพิ่นหันยากไปห้าเงินเนาะยากไปซอกเงินได้จักก้อนหรือว่าได้ประมาณเทียมมันสามารถลงถึงได้ฮะนะซึ่งเมียของเราหันยากตังหานเสื่มซวยและกะ็ยากมีหันเคืองสํำอ่างเป็นของตัวเองเนาะแต่ไอปานทิบกว็วาว่าคือว่าเอาเงินที่เราเอาห้ามาให้หันไป ไปตังเนาะขันว่ายากตังแต่ว่าเมียรเราเว้าตอบไอปันทิพ์ว่าบ่อยากรบกวนไอปันทิ์เนาะเพราะว่าเรายักห้าด้วยเหื่อเหงน่อองเราเองนะแล้วก็เลยว่าตรงนี้จก้กพววไปจ้กพัว,ดวโดยทีโบไดซังลาจะขำเนาะลูกเตาก็บ่บดดซังลาเลยทุกคนซึ่ง ลูกของเพื่อนท่านผู้นหนึ่งกว่าไ่แล้วสิปลายปีแล้วเนาะก็เนาะแต่ว่าพูดหนึ่งท่านห้าก,ก็ได้ปีปลายซื่อๆเนาะมันก็บ,บอกตามตรงเนาะว่าได้ไปเห็ุเวียกอย,อยู่ฟังไทยแต่บบได้บอกว่าเห็ุเวียกเกี่ยวกับย่างเนาะเสิร์งอายป่านทิพนก็โพสลงโซเชียลเนาะให้ทุกคนได้ฮู้เพราะว่าก่อนหน้านี้เพื่อนได้ประกาศตามห้าเมียเนาะแล้วก็เวลาที่เพื่อนเจอพบเมียแล้วกต็ติดต่อห้าเมียได้ฮะนะเพื่อนก็เลยบอก ทุกคนเนาะเอฟซีละกันมูเพื่อนอยู่ในเฟซบุ๊กวาวา่าอ่าสร้างเหตุที่เมียเพิ่นนี่ไปฮั่นเพิ่นฮั่นเป็นความผิดของอายเองเนาะเพราะว่าอายฮั่น,บ,ใใน,นบ่ได้ใส่ใจเมียเราเมียเคยถามวา่าเวลาอ่าเวลานอนเนาะเคยถามอายปานทีว่ว่าเจ้าเคยฮักค่อยบอ่เนาะละกัอ่าเคยกอดเคยหอมที่ผ่านมาคืออายเฮ็ดคลิปลงเฟซบุ๊กหรือว่ายูทูบจังซันฮะน,นะเนาะแล้วเพิ่นก็ แมียนะไอปันทิพย์ก็สะเทือนใจเพราะว่าเราก็บอได้ใส่ใจในเรื่องเล็กน้อยประมาณนี้ฮะนะเราบอได้ใส่ใจเนาะเราจะห้าแต่เงินอย่างเดียวเนาะแล้วก็เมียเพิ่นก็เสียใจไอปันทิพย์บอกทุกคนว่านะเราเคยฮิใถ้าเมียเราท่นเสียใจห้องให้แล้วก็เทงขั้นว่าจีอ่าถึงขั้นด้นน้าฆ่าตัวตายเนาะแต่ว่าสวยใดยบ่ตายทุกคนเนาะอาจจะมีลา่เรื่องแหละติ้งกับบุว่าในเรื่องภายในครอบครัวเนาะ แต่ว่าก็วามาตามเหตุการณ์ที่เพิ่นซีแจงลงทางเฟซบุ๊กเนาะทุกคนแล้วาซ่งไอปันทิพนก็ <c oughs> ซึ่งไอปันทิพนไดบอกทุกคนว่าเพิ่นบ่เสียใจเลยเนาะที่ว่าไดเมียคนนี้มาเป็นครูชีวิตเพราะว่าเมียลาวคนนี้ฮะนะเป็นทั้งเอื้อยเป็นทั้งน้องเป็นทั้งเม่แล้วก็เป็นทั้งมู่ข้องลาวเนาะเพราะว่า เมียมันเห็นหน้าที่ทุกอย่างบบ,บุกพ้องเลยเรื่องครอบครัวเนาะดูเลลูกเต้าหรือว่าดูเล่พวนะเมียของเราเนเป็นคนดีที่สุดสําหรับเราเนาะเพราะว่าเราก็ว่าว่าบอกเมียว่าถ้าว่าไปอยู่ประเทศไทยเล้วเหตุเวียกหนักหรือว่าสู้โบไ๊ไหวก็ให้กลับมาประเทศลราเนาะแล้วเวมีย,เร,เ,มยเราก็บโตอบเนาะเมียเราก็บโตอบแต่พวเราก็ทมว่าอ่านี่จักลูกไปแบบนี้ฮันบูดูตนลูกบอฮันน่ะเนาะแต่ว่า เมีออยเา้อยบันทิ์เพิ่นก็นต่อว่ากระดูต้นนะเพราะว่าเป็นหัวอกเดียวกันแต่ว่าไปห้าเงินโบเมนไปตายเนาะเพราะว่าว่าต้พัวแบบนั้นฮะนะแต่แต่ติ้งก็ภาวนาเนาะให้ให้เมียเรากลับมาห้าห้าลูกห้าครอบครัวเนาะแต่บอกว่าอนาคตจะเป็นแนวใดเนาะแต่เพิ่นก็บอกทุกคนเนาะที่วัดติดตามอายบันทิดว่าบอกให้อ่าไปเว้าไปด่าเมียเราเนาะเพราะว่าความผิดทางเมดร์เมน เกิดขึ้นยน้อนหลาวถ้าว่าทุกคนจะหายจะดาหรือว่าจะมินเวาวยังให้ให้เวากับทีลาวเนาะเตติ้งกับข้อให้เมียลาวโชคดีกันแล้วกันเนาะว่าไปเหตุเวียวอยูฟังไทยกับข้อให้พบเจอเจ้านายดีๆแล้วก็ห้างเงินได้แล้วก็ให้กลับมาห้างครอบครัวเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คาดการติดตอ่อหมดเลยนะซึ่งติ้งก็เป็นมูทางเฟซบุ๊กข้อเมียลาวเนาะแล้วก็เป็นมูทางเฟซบุ๊กข้อพ่อลาวอีค่ะนะติดตามทางซ่องคนเนาะเพราะว่า เพื่อนก็เป็นคนดังคนหนึ่งขนาทุกคนเนาะแต่ว่าบางคนก็ว่าว่า,เ,าเราอาจจะมดหักไอปันทิพย์้ลวแล้วก็อาจจะเบื่อชีวิตแบบนี้เนาะก็เลยว่าไปยุประเทศไทยแล้วอาจจะเอาพ่วงมายุประเทศไทยเนาะบางคนก็ว่าเรายัางงามยังยั่งก็อาจจะได้คนที่ว่ารวยหรือว่าดูเลเราได้เอาเอา,เอาใจใส่ประมาณนี้นะเนาะ,ะแต่ก็คนเฮาก็ว่า,าไปอแหละก็เบิง่งถ้าเบิ่งตอนต่อไปเนาะว่า อ้ปันทิพย์เพิ่นจะเข้าไปประเทศไทยไปตามห้าเมียเพิ่นบอกนะเนาะบ่งว่าเมียเพิ่นอยู่เจไดมุมใดแต่ว่าเพิ่นเก่งเรื่องไอทีฮะนะเมียเพิ่นจึงว่าเอาโทรศัพท์ทีวายไซ์ปัจจุบันท่านไปเนาะก็เลยไปซื้อหน้ตไมคกันถ้าว่าไซโนนไอ้ปันทิพย์ต้องตามห้าไดเน่นอนเนาะเดี๋ยวนี้ก็คิดว่าแล้วน่าจะเข้าไปประเทศไทยไปตามห้าเมียเราเนาะทุกคนเนาะเรื่องนี้ก็่อนให้หูทุกคนเนาะเทิร์นมาจะไซตชีวิตคู่อยู่ด้วยกันมาโดนก็เติกเนาะขันท่าแบบว่ามันเกิด ข้อที่ว่าอินตัวนะกะอ่าไปจ้ากันได้ฮะนะเนาะเพราะว่าเราท่านยังมีลูกน้อยปีปลายเนาะก็บอคิดว่าเราจะตัดสินใจใดฮะนะถ้าเป็นคนอื่นก็น่าจะอ่าปล่อยให้ลูกไงก่อนเราจึงไปเนาะแต่ว่าเราก็ไปโดยที่ว่าลูกยังน้อยเนาะก็ดูตุนดูตุนส่งสารนลูกเพราะว่าลูกเราท่านตังเตมียของเราเข้าไปประเทศไทยแม่ลูกมันให้ทุกมือทุกคนให้จนแบบ เพียจนเมื่อยแลนอนเองนะเท,ท่าทีไอปันทิพนเอาคลิปลงทุกๆุมือเนาะทีิ้งเบอร์นะทุกคนเนาะ,ะถ้าว่าผู้ใดมีความเห็นในคลิปนี้เนาะหรือว่าผู้ใดพบเห็นเดี๋ยวติ้งจะเอาฮูเมียเราขึ้นให้เนาะถ้าว่าผู้ใดเอฟซี FC ฟังไทยเนาะพี่น้องทางฟังไทยเห็นก็ทักทายหรือว่าท่ามท่ามเราได้เนาะว่าเฮ็ดพนลนรานี่มาประเทศไทยนะน,อนอยังเตเท่าที่เราตบพวกเราก็คือว่า ยังห่างิันดนจักก่อนเรามาลงถึงประเทศลาวเนาะทุกคนเนาะคลิปนี้ถ้าผู้ใดมักแล้วก็บทึกใจก็บซวยคอมเมนต์และะ้วกับถ้าว่าบดทึกใจนอนแล้วว่างเหตุวอาผิดพลาดประกันใดคอมเมนต์ติเตือนติ้งได้นุกคนเนาะจึงคลิปนี้ติ้งก็จะขอตัวลาไปก่อนเนาะขอบใจขอบพระคุณหลายๆเด้อทุกคนที่เข้ามาติดตามฮับสมเนาะอ่าวสบายดี